ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ตรงด้านหน้าของหัวเครื่องบินนะครับ อยู่ชั้นสอง ตรงนี้เป็นห้องนักบินนะครับเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ นะครับห้องนักบิน นะครับ อันนี้เราอยู่ส่วนหัวของเครื่องบินนะครับ อยู่ชั้นสอง นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าน่าจะเป็นชั้น First Class หรือ Business Class นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชม ชั้นที่อยู่ข้างล่างนะ เป็นชั้น Eco นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับนี่ครับบันไดลงนะครับ ปึ๊บ อันนี้เป็นส่วนหัว ของเครื่องบินนะครับ อันนี้เป็นส่วนหัวของเครื่องบินนะครับ นะครับ อันนี้เป็นกลางตัวของเครื่องบินนะครับ พนักงานก็จะแต่งตัวเหมือนแอร์นะครับเนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างมีม่านให้ด้วยนะครับ เหมือนเครื่องบินของจริงนะครับ ตัวนี้ทำเป็นเหมือนคาเฟ่นะครับ เนี่ยครับ ทำเหมือนเครื่องบินนะครับ เดี๋ยวให้ไปดูตรงส่วนปีกกันนะครับ เดี๋ยวพาไปตรงส่วนปีกกันนะครับ นี่ครับ นี่ส่วนหางนะครับ อันนี้ส่วนปีกนะครับ ส่วนนั้นส่วนด้านหน้านะครับ ตอนนี้เขาซื้อเครื่องบินมาทำเป็นคาเฟ่นะครับ น่าจะเป็น เอ่อรุ่นนี้น่าจะเป็นเอ่อโบอิ้งเจ็ดสี่เจ็ดนะครับ เดี๋ยวพาไปดูส่วนหางของตัวเครื่องนะครับ ไฟช็อตครับขอไป โอเค ตอนนี้เรามาดูส่วนหางของตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค นะครับ ราคาค่าเข้านะครับ ก็จะ ผู้ใหญ่นะครับ
ร้อยยี่
ผู้ใหญ่นะครับ ก็คนละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท แล้วก็แลกน้ำดื่มได้หนึ่งแก้วนะครับ ประมาณสองคนก็ คนละร้อยยี่สิบนะครับ ก็คือเป็นเป็นชาเย็นนะครับสองแก้ว
แก้วละร้อยสี่สิบ
ชาเย็นสองแก้วแก้วร้อยสี่สิบนะครับ ผมต้องจ่ายเพิ่มอีก สี่สิบบาทนะครับนี่ครับ ที่นี่ก็คือเขาเรียกว่า เจ็ดสี่เจ็ด cafe นะครับถนนหลวงแพ่งแขวงทับยาวเขตลาดกระบังกรุงเทพนะครับ นะครับ นะครับ ก็จะมี โต๊ะนั่งทานทานกาแฟนะครับนี่ครับ เป็นอย่างนี้ครับ นะครับ ก็อารมณ์เหมือนนั่งอยู่ในกินอยู่ บนเครื่องบินนะครับ นี่น่าจะเป็น Boeing เจ็ดสี่เจ็ดนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ อันนี้ด้านหาง อันนี้นะครับ อันนี้ด้านหาง ของตัวเครื่องนะครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็นประตูนิรภัยนะครับ ประตูนิรภัยสองข้างนะครับนะครับ จะเป็นอย่างนี้เป็นโต๊ะกินข้าวเป็นกาแฟเป็นอะไรนะครับ อืม โอเคครับ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวให้ดูภายในกันใหม่นะครับ นะครับ ภายในตัวเครื่องบินนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ
Đây này, ghế này ngồi tựa mà ngả lưng này tôi. Đấy, đấy, bà Hòa với bà Giang kìa đấy, ghé ra đây. Mấy khi ờ.